สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับ DeDukDik Channel นะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับ ผมหยิบประแจเบอร์สิบมานะครับผม วันนี้รถของผมเนี่ยเจอปัญหาคือคลัตช์ fade นะครับผมคลัตช์ fade ก็คือ ที่ของผมอ่ะต้องเรียกว่าคลัตช์ fade เนี่ยเป็นเฉพาะว่ารถที่เป็นคลัตช์สายน้ำมันนะครับผม ก็คือคลัตช์สายน้ำมันเนี่ยมันข้างข้างในสายมันมีลมเข้าไปนะครับผมมันก็เลยทำให้ น้ำมันมันเหมือนแบบว่าไม่ไม่หนืดนะครับผมก็เลยทำให้คลัตช์ fade ก็คือเรากดไปปุ๊บอ่ะ แล้วมันแบบยังไงวะ รถเรากำคลัตช์ไปแล้วใช่ป่ะรถเรายังไหลต่อได้เว้ยแต่ปกติรถทั่วๆไปอะหรือว่าการการกำคลัตช์อะมันกำคลัตช์เสร็จปุ๊บรถจะหยุดนิ่งใช่ไหมครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาวิธีการแก้ไขดูนะครับผม สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับผมมีไม่กี่อย่างนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมประแจนะครับผมผมใช้ประแจเบอร์สิบเพราะว่าคือน็อตตัวตรงเนี้ยผมเป็นเบอร์สิบนะครับผมน็อตตรงนี้เป็นเบอร์สิบนะจ๊ะแล้วก็อันดับที่สองคือน้ำน้ำเปล่าเนี่ยใส่น้ำอะไรก็ได้น้ำประปาได้นะครับผมเพื่อตอนเวลาที่น้ำคลัตช์เนี่ยครับก็คือมันพุ่งออกมามันไปโดนตรงสีรถใช่ไหมเราต้องรีบล้างนะครับผมเดี๋ยวน้ำมันของคลัตช์เนี่ยครับมันจะไปกัดสีรถเรานะครับผมโอเคนะครับผมเราก็มาอยู่ช่วงที่จะทำแล้วนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมเปิดจุกก่อน <laughs> เปิดจุกก่อนนะครับผมเปิดจุกก่อน วางไว้ตรงไหนวะวางตรงนี้ และอันดับที่สองนะครับผมก็กำคลัตช์นะครับผมก็บางคนจะสามสิบครั้งก็ได้หรือสี่สิบครั้งก็ได้แต่ผมสี่สิบครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ โอเคถึงสี่สิบแล้วต้องกำค้างนะครับ แล้ว เราจะเอาประแจเนี่ยเราจะใช้ปากแหวนนะครับผมตรงนี้นะครับผมเพื่อไขเขา ดันเข้าดึงเข้าตัวเองดึงตึงมือ ดึงตึงมือ อืม มันไม่ได้เอ้ามันบิดเข้าหรือบิดออกวะเนี่ย เฮ้ย โอเค แล้วก็ไขปิดอึ๊บอืม อืมโอเคครับผมแล้วก็น้ำพุ่งแล้วนะครับเห็นน้ำพุ่งไหม <laughs> โอเคแล้วก็เรารีบเราน้ำล้างเลยเทน้ำล้างปื๊ด เทไปเลยครับไม่ต้องกลัวหมดขวดไปเลย รดน้ำต้นไม้ โอเคเรียบร้อยนะครับผม โอเคนะครับผมเราทำเสร็จแล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่หรือผ้าได้มาเช็ดนะครับผมเพื่ออะไรเพื่อความสะอาด <laughs> โอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะเป็นหนึ่ง เพื่อความเรียบร้อยโอเคก็คือสรุปเลยนะครับผมว่ามันเป็นการบิดเข้าหาตัวนะครับผมใช้แหวนดีกว่าอย่าใช้ปากอ้านะครับผมถ้าปากอ้าเนี่ยมันจะเขากันรูดอะทางสับเขาใช้กันรูดแต่เนี่ยเขาเราใช้แหวนปุ๊บเราก็ดึงเข้ามานะครับผมโอเคเรียบร้อยเห็นเนี่ยดูนะดูนะไม่เกี้ยกำแล้วนะเนี่ยผมใช้สุดแล้วเห็นไหม มันกำยากขึ้นเว้ยมันง่ายขึ้นเห็นไหมคลัตช์เฟดดูง่ายไงคือเรากลับเสร็จปั๊บมันฟับรึบไปเลยตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะมันฟึบไปเลยใช่ป่ะแต่ตอนเนี้ยผมกำละเห็นไหมมันกำยากขึ้นเนี่ยแหละครับการแก้คลัตช์เฟด โอเคแล้วก็เราก็ปิดจุกเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราต้องไป test กันดูอีกทีนึงว่าคลัตช์มันใช้ได้ไหมเพราะว่าคือถ้าคลัตช์ใช้ไม่ได้เราไปปรับตรงนี้นะครับผมเห็นน็อตตรงนี้ไหม ซูมไป อ่ะน็อตตรงเนี้ยเป็นตัวที่ปรับขนาดขนาดคลัตช์นะผมว่าเราจะเอาคลัตช์ลึกหรือคลัตช์ปลายอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคนะผมแล้วเราก็ไปเจอกันคลิป test กันเลยนะครับผมเจอกัน โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไป test รถกันเลยดีกว่าโอเค warm เครื่องเรียบร้อยนะครับ warm เครื่องเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปกันเลย โอเคคลัตช์ถือว่าดี คลัตช์ปลายมากๆครับ เอ้ยคลัตช์ต้นดิ คลัตช์ปลายคลัตช์ปลายคลัตช์ปลาย โอเคนะครับผมก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับการ test รถนะครับผมและสำหรับการ test คลัตช์นะครับผมตอนนี้คลัตช์หายเฟสเรียบร้อยแล้วนะครับผมกำตึ๊กตึ๊กนิดเดียวก็รถก็หยุดแล้วนะครับผมสบายมากนะครับผมและวิธีนี้นะครับผมเป็นวิธีง่ายๆนะครับผมสามารถทำได้ที่บ้านเลยหรือทำที่ไหนก็ได้นะครับขอแค่มีอุปกรณ์สองอย่างเท่านั้นเองก็คือประแจเบอร์สิบหรือบางคนใช้น็อตเบอร์อะไรต้องดูด้วยนะครับแล้วก็อันดับที่สองคือขวดน้ำสักหนึ่งขวดนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ก็อาจจะเป็นความรู้นะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับผมเป็นตัวอย่างให้กับสำหรับของคนเนี่ยคือคลัตช์เฟสเนี่ยแล้วแบบว่าไม่มีเวลาว่างที่จะไปทางร้านนะผมก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับผมแต่ก็ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมขอขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับเจอกันบ๊ายบาย see you yo.